สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้วันที่ยี่สิบห้า สิงหาคม ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสี่ ผมก็ได้ทำคลิป ประกาศ ไปแล้วว่าทุกๆวันที่ยี่สิบสี่ จะเป็นวันที่ เปลี่ยน อำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองของบ้านเมือง ตามหมายกำหนดการนั้นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะฮะ แต่ไม่ทันเพราะว่าเป็นคนแรงงานทำคนเดียว นะฮะ งานไม่ทันตามหมายกำหนดการซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะฮะ เพราะยังไม่มีทีมงานนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ จะมาอธิบาย นะฮะว่า กำลัง น้ำเลี้ยงหรือว่ากำลัง เงินนะฮะที่จะสนับสนุน support เนี่ยมาจากไหน ใน งานผมนั้นก็มีอยู่สี่แหล่งนะฮะ สี่แหล่ง โดยแบ่งเป็น สองอันแรกนี่ ภายในประเทศ ส่วนสองสองอันหลังนั้นก็เป็นเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั่นเองครับ เรามาดูสองอันแรกก่อน สองอันแรกก็จะเป็นการ ขายนะฮะ สัญลักษณ์ ธงธรรมาธิปไตย นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัด เพราะว่าอยู่กลางแจ้งแสงจ้า เดี๋ยวผมจะเดินขยับไปเพื่อให้หามุมที่ชัดหน่อย นะครับ สัญลักษณ์นี้ เอ่อ เป็น สัญลักษณ์ของ ระบอบใหม่นั่นเองนะครับเรียกว่า ระบอบ ธรรมาธิปไตย ซึ่งประเทศไทย ในยุค เอ ไอ จะประกาศใช้ นะครับ จะประกาศใช้ และการที่จะได้ใช้เนี่ยมันก็จะต้อง ทำการกู้ กู้ชาตินั่นเองนะครับ เพราะว่าบรรยากาศบ้านเมือง ตอนนี้ ก็ไม่ต่างกับกรุงศรีอยุธยาตอนสุดท้ายช่วงท้ายนะที่จะไม่มีกรุงศรีอยุธยาต่อไปอีกแล้ว เช่นกัน ก็จะไม่มีประเทศไทยตัวปลอม ปลอมมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า นะ โดยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนั่นเองดังนั้นวันที่ยี่สิบสี่ ทุกวันที่ยี่สิบสี่จริงๆแล้วจะเปิดตัวยี่สิบสี่มิถุนายนแต่มันไม่ทันก็ทำคนเดียวอย่างที่ได้อธิบายไป ดังนั้นก็เลยกำหนดทุกวันที่ยี่สิบสี่เดือนไหนก็ได้ที่พร้อมนะครับ เดือนที่พร้อมก็ประกาศได้เลยเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ก็ สิงหาก็ผ่านไปแล้วนะก็ไม่พร้อมอยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็ ประกาศอีกทีหนึ่ง ไปยี่สิบสี่กันยาเลย นะฮะ ทีนี้ก่อนที่ ทั้งประชาชนเข้าอกเข้าใจ มีกำลังใจที่จะสับเปลี่ยนยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ย ก็ไม่เพียงแค่ประชาชนนะฮะก็ต้อง ทหารด้วย ทหารเหมือนกันทั้งกองทัพก็ต้องเข้าใจ แล้ว รัฐบาลก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะรัฐบาลก็ต้องเข้าใจด้วย นะครับ เรียกว่าควรจะเข้าใจกันทั้งประเทศนั่นเองนะฮะ หรือทั้งสี่ก๊กเพราะว่าที่นี่ใช้สูตรการ ตามรอยพระเจ้าตากนั่นเองเมื่อ ใช้สูตร การตามรอยพระเจ้าตาก ก็จะมีสูตรให้ทำ อ่าเรียกว่าสูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตร อภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบ ซึ่งอภิ อ่าจตุอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่นั้นจะเป็นการพาออกจากวงจรอุบาทนะครับ แล้วก็อภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบก็จะพาไป เกิดเป็นชาติใหม่ในยุค เอ ไอ นั่นเองนะครับ เอาละเรามาดูกัน ว่าจะสร้าง การตำราพระเจ้าตากสำเร็จได้หรือไม่ ก็ อยู่ที่ ความเข้าเข้าใจอ่ะนะของประชาชน ทีนี้ก่อนจะเข้าใจก็ต้องเข้าใจ หัวหัวใจพระเจ้าตาก ก่อนนะว่า พระองค์ท่านทรงเห็นแล้วว่าต้องสร้างราชธานีใหม่นะครับ อ่าเหมือนกันที่นี่ก็ต้องคิดสร้างราชธานีใหม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้จะสร้างราชธานีใหม่อยู่ๆก็ ไปตั้งกรุงธนเลยมันไม่มีอะไรไม่มีเม็ดเงินมีแต่ทหารถือมีดดาบไม่มีทุนสำรองอะไรเลย นะฮะไม่มีอะไรดังนั้นก็จะต้องใช้ ความเป็นราชธานีเดิมของอยุธยาที่มีอยู่ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ที่ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทย ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองใหญ่เจริญ เป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งของโลกนะครับเป็นจุดค้าขายสำคัญของโลก ก็เรียกว่ามีเครดิตอ่ะ มีเครดิตเชื่อถือ นะเหมือนกัน ประเทศไทยก็เหมือนกันในยุคนี้ก็มีเครดิตเชื่อถือเหมือนกัน เราก็จะเอาประเทศไทย ที่เป็นประเทศตัวปลอมนี่แหละ นะแต่มีเครดิตเชื่อถือ เพราะว่า เราไปหลอกต่างชาติไว้ว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่มันไม่ได้เป็นอ่ะ นะแล้วมันก็เสื่อมมันเองคือไปหลอกเราทำคือภายนอกไม่เกี่ยวแต่ที่ภายในประเทศเนี่ยมันมันเสื่อมเองก็คือจะมีคนมาไล่อยู่ทุกระยะก็จะเห็นอยู่เห็นภาพอยู่แล้วที่มันวนซ้ำ มีคนมาไล่ตลอดนายกลงไม่สวยสักเจ้า แต่ไอตัวประเทศเนี่ย มันยังคงแข็งแกร่งอยู่เพราะมันเป็นประเทศ พิเศษประเทศ นี้นะเพราะฉะนั้นไอ้ความแข็งแกร่งเนี่ยมันมันทำให้เกิดเครดิตกับต่างประเทศ เพราะฉะนั้นต่างประเทศก็จะ เกิดความเชื่อมั่นนั่นเองว่าประเทศไทยอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงบัดนี้อย่างไรและทั้งที่ ก็มีตัวผู้บริหารน่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ถูกใจประชาชนทั้งนั้นไล่ลงหมดอันนั้นก็เป็นเรื่องของ การเมืองภายในไม่เกี่ยวกับต่างประเทศแต่เครดิตของเรามันมีอยู่แล้วสะสมมาตั้งแต่ อยุธยามาตั้งแต่ พระเจ้าตากสร้าง แต่ทีนี้ช่วงที่มันเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคกันเนี่ยจากอยุธยาหายไปแล้วเกิด เมืองใหม่แล้วพระเจ้าตากต้องมาสร้างจาก ไม่มีอะไรอ่ะ พูดง่าย รัฐดีก็ไม่เป็นเพราะไม่มีแล้วไงมีแต่อากาศว่างเปล่า นะอากาศว่างเปล่า ก็ทำไงพระเจ้าตากก็ต้อง ติดต่อทำดีลตกลงต่างประเทศไงโดยใช้เครดิต เดิมเดิมของกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับ ส่งจดหมายไปเจรจาประเทศต่างๆทำดีลตกลงประเทศต่างๆ ขอเครดิตก่อน สินค้ามาค้าขายกันต่อทำการขายที่เดิมนะเอ้ยมามาค้าขายกันเมืองไทยเหมือน เหมือนเดิม อ่า ก็จะให้อกได้สิทธิ์ได้อะไรก็ว่าไปหรือไม่ก็มีการ กู้ยืมอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่จะทำดีลตกลงกับต่างประเทศ อันนั้นเป็นเรื่องของยุคสมัยนั้นแต่มาสมัยนี้ ในฐานะที่ผมมา สวมบทบาทเป็นพระเจ้าตากสองเนี่ยนะครับ ก็ต้องตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งเหมือนกันก็ต้องทำดีลตกลงกับต่างประเทศ นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันตัวประเทศ เราก็ต้องมีศักยภาพอย่างอย่างหนึ่ง พอเพียงโดยเฉพาะในยุคนี้เรามีศักยภาพ อยู่แล้วนะฮะอยู่แล้วซึ่งที่นี่ก็จะติดต่อไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ อ่า นำเงินนะ ภายในประเทศมาใช้นะซึ่งจะเป็นข้อที่สอง ส่วนข้อแรกนั้นที่ผมชี้มาที่ธงเนี่ยก็หมายว่า พระเจ้าตาก ก็จะขายธง นะฮะ ขายสัญลักษณ์ ธงธรรมาธิปไตยเพราะเราจะสร้างระบอบใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นระบอบ ต้นแบบของโลกให้กับ มนุษยชาติในโลกที่จะใช้การปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเอง แล้วใช้สูตรการค้าใหม่ ที่เป็นสูตรที่พัฒนาจากทฤษฎีพอเพียงของรอเก้านั่นเองนะครับพัฒนากลายเป็นการค้าสมมาตร ก่อนจะสมมาตรมันก็ต้อง พอเพียงเชิงรุกเสถียรก่อนสร้างให้เป็นพอเพียงเชิงรุกเสถียรนะครับ พอเพียงเชิงรุกเสถียรก็คือ พอเพียงแบบ เชิงรุก หมายความว่า ผลิตเต็มที่ ไม่ได้ผลิตแค่พอเพียงนะ ผลิตเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยแต่มันไม่มี เอ็น พี แอล นะมันพอเพียงตรงที่ว่า ตามออเดอร์มันเต็มที่ตามออเดอร์นั้น เอ็น พี แอล ไม่มีจึงผลิตแบบ พอเพียงเชิงรุกไงผลิตเต็มที่ เมื่อเต็มที่แล้วไม่มี เอ็น พี แอล แล้ว กำไรกำไรก็ได้ เมื่อทำไประยะหนึ่ง นะครับ ก็เกิดความเสถียรนั่นเองเมื่อความเสถียรความเสถียรบนความมั่งคั่ง มันก็กลายเป็นระบบการค้าสมมาตรนั่นเองเพราะมันจะเกิด ชนชั้นใหม่ขึ้นมานะครับเรียกว่าชนชั้นกลาง ซึ่งเป็นชนชั้นสมมาตรนั่นเองไม่มีชั้น ชั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นทุนผูกขาด แล้วก็ไม่มีชั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น ทาสแรงงานผูกขาดอย่างเช่นพวกเราทั้งหลายที่เป็นกันอยู่นี้แหละครับ นะครับรวมทั้งทหารตำรวจ ทุกคนอะที่มีเงินเดือนอะมันไม่พอแล้วครับ ในแต่ละเดือนนะครับเราก็ต้อง ไล่ล่าซิกแซก หาเทคนิค ทั้งแบบน่าเกลียด ทั้งแบบไม่น่าเป็นไม่น่าทำก็ทำไป ซึ่งมัน ถูกกดดันมาไงฮะถูกกดดันมาดังนั้นไอ้สภาพแบบนี้ มันสภาพที่จะต้อง ไม่มีในระบบระบอบใหม่ ที่ผมออกแบบไว้ให้ นะครับ แล้วสภาพตอนนี้ประชาชนก็อดอยากอะเหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยาครับอยู่กันอย่างโอ้เรื่องยาก นะครับมีสงครามบ้านเมืองบ้านเมืองระส่ำระสาย ก็ไม่ต่างกันเลยฮะที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องเกิดขบวนการกู้ชาติเกิดขึ้นนั่นเองดังนั้น ที่นี้ขบวนการกู้ชาติเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จะต้องมีเม็ดเงินมา support ในยุคนี้ถึงเงินเงินจะมา support ได้ก็มาจากสี่ที่ หนึ่งจากการขายสินค้าของผมนะขายสัญลักษณ์ธง ซึ่งต่อไปจะเป็นธงชาติลำดับต่อไปนั่นเองเมื่อสถาปนาระบบระบอบใหม่ หลังจากทำการเปลี่ยนถ่าย อยู่สองปีครึ่งนะ สองปีครึ่งแล้วก็จะประกาศนั่นเองนะครับ ให้เป็น ธงชาติลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เป็นธงธรรมาธิปไตยอยู่ เป็นธงเพื่อการ เปลี่ยนถ่ายเป็นธงเพื่อการตั้งครรภ์ แต่เป็นธงเพื่อการทำตัวเป็นดักแด้อะไรก็แล้วแต่ เรากำลังจะฟักตัวใหม่ นะถ้าการเปลี่ยนถ่าย ไอ้ช่วงฟักตัวเปลี่ยนถ่ายเนี่ย ก็จะต้องมีรัฐบาลใหม่มาดูแลเขาเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาล อันนี้ตามหลักวิชานะฮะ ต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยมาดูแลแล้วแล้วรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุล สามดุลก็คือมติของรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ย เป็นที่สิ้นสุดไม่ต้องไปพึ่งพาศาล นะไม่ต้องไปพึ่งศาลอะไร พอออกมาปุ๊บเนี่ยทหารตำรวจต้องไปจัดการตามมติของรัฐบาลเฉพาะกาลเลยเพราะเป็นอำนาจสามดุล สามดุลก็คือถือบริหารถือนิติบัญญัติถือตุลาการเสร็จเรียบร้อยอยู่ในอำนาจสามดุลของรัฐบาลเฉพาะกาลนี่คือหลักวิชา ที่ เขาให้มีรัฐบาลเฉพาะกาลก็เพื่อการเปลี่ยนถ่ายจากระบบระบอบหนึ่งไปสู่ระบบระบอบการปกครองใหม่นั่นเอง อันนี้คือ คือวิธีสร้างชาติยุคใหม่สมัยใหม่นะฮะไม่ใช่อย่างสมัยพระเจ้าตาก ดังนั้น มันก็แตกต่างในในในแต่ละยุคแต่ว่ายังเดิน เดินตามรอยเหมือนเดิมก็คือ ต้องไปทำดีลตรงต่างประเทศอ่ะ เพราะว่า เราประเทศไทยมันไม่มีอะไรไป ไปแข่งขันไปสร้างอะไรที่แข็งแกร่งไม่มีเรามีแต่ท่องเที่ยวรายได้จากท่องเที่ยวเนี่ย อุตสาหกรรมเราก็สู้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องมี การสร้างอะไรมาทดแทนใหม่ซึ่งผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ อุตสาหกรรมเราก็มีเกษตรก็มีและมีก็เตรียมแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่ง ซึ่งทั่วโลกก็ยังไม่มีคือการสร้างเมือง ประเทศไทยจะเป็นประเทศส่งออกการสร้างเมือง เปลี่ยนจากการส่งออกสินค้า ที่ต้องไปแข่งกันอยู่ทุกประเทศทั่วโลก ก็กลายเป็น ส่งออกสินค้าที่ไม่มีประเทศไหนมาแข่งได้ คือการสร้างเมืองฮะ สร้างเมืองแล้วเมืองเรามีสี่สไตล์ เมืองไฮเทค เมืองย้อนยุคโบราณ เมืองตามภูมิศาสตร์ แล้วก็เมือง บันเทิงกีฬาการแพทย์อย่างเงี้ยมีสี่สไตล์ ประเทศไทยจะส่งออกการสร้างเมืองแบบนี้ นะครับ แล้วแก้จราจรหายขาดไม่มีรถติดอีกต่อไปวางผังเมืองแล้วจบเลย เป็นระบบผังเมืองพึ่งไม่ใช่ผังเมืองสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกๆอย่างอเมริกาที่เราว่าทันสมัยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นผังเมืองพึ่งเลยแต่ละ บล็อกมันจะเชื่อมกันด้วยสามแยกนี่นี่ไอ้สามแยกเนี่ยมันจะทำให้เกิด ระบบไหลนิรันดร์ไม่มีติดรถไม่มีติดเลยมันเป็นระบบไหลนิรันดร์ตลอดอ่าเราไปดูรายละเอียดในการแก้ปัญหาจราจรเลยเราจะทำ จะทำโชว์ให้กทมเห็นว่าไหลทั้งกทมเลยอันนี้ คืองานผมนะฮะ อ่าท่าน ท่านอย่าเพิ่ง <laughs> เพราะทุกคนรู้ว่าไม่มีใครแก้ปัญหาจราจรได้ แต่ผมบอกว่าแก้ได้ถ้าท่านคิดแบบเดิมอะแบบที่ท่านในสมองท่านคิดทุกคนคิดอยู่จะชุดความคิดกลับอะแก้ไม่ได้หรอก ท่านต้องมีชุดความคิดใหม่เอาไว้ไปฟังภาคจราจรแล้วกันผมอธิบายแล้วท่านจะ ในสมองท่านจะเกิดเห็นภาพเลยอัตโนมัติเลยอ๋อทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะท่านก็จะบอก มันไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่คิดอย่างนี้ล่ะ อ่า เพราะมัวแต่ไปคิดตามฝรั่งอะ <laughs> เมืองนอกมันก็แก้ปัญหาจราจรไม่ได้ไม่ไปตามฝรั่งทำไม ตามคนไทยดีครับ <laughs> คนไทยมาอาสาท่าน ท่านก็ต้องเปิดโอกาสให้คนไทยครับเพราะส่วนมากเราไม่เปิดหรอกเราจะตามฝรั่งลาเดียว ดูถูกคนไทยกดไว้ไม่ให้มันเจริญเติบโตนี่มันนี่มันคือ สิ่งผิดปกติและวัฒนธรรมที่ผิดของประเทศไทยอ่ะ คือต้องกดคนในประเทศไว้ ไม่ให้เจริญแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคนเก่งเนี่ยมันจะต้องออกไปนอกประเทศอ่ะ มันถึงจะ งอกงามอ่ะอยู่เนี่ยไม่แต่สกัดกั้น เอาง่ายๆทุกคนก็รู้ก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าคุณพยายามทำดีทำถูกต้องนะ คุณอยู่ประเทศนี้โดนลำบากกลั่นแกล้งอ่ะแต่ทั้งที่ทำดีทำถูกต้องนะเออ แต่ที่มันจะส่งเสริมกันนะ มันไม่ส่งเสริมมันกลับมีกฎระเบียบมีอะไรมาโอ้โหแบบ นี่คือประเทศที่ผิดนะประเทศปลอมไงประเทศไทยปลอมไงคุณก็รู้ก็ทราบกันอยู่แล้วนะฮะ นะอ่ะหน้าสื่อก็มีก็เห็นหรือผู้ทำธุรกิจก็รับก็ทราบก็รู้อยู่แล้วมัน ทำตรงๆอย่างถูกต้องแล้วกลับเป็น อุปสรรค กลับเป็นแต่ถ้าคุณไปโกงประเทศนะเอาเปรียบประเทศนะร่วมกับ โอ้โหเจริญอยู่เจริญงอกงามนี่คือประเทศที่ผิดประเทศไทยตัวปลอมผมนี่บอกไปเรื่องตัวปลอมมันต้อง หมดยุคหมดสมัยลง ไปพร้อมกับ เนี่ย ไอ้ วันที่ยี่สิบสี่ กำหนดยี่สิบสี่มิถุนา ไม่ทันก็ต้อง ทุกๆยี่สิบสี่ของเดือนเดือนไหนที่พร้อมก็ลงเลยทีนี้ ยี่สิบสี่กันยาก็น่าจะได้แล้วนะ ถ้างานผมเผยแพร่ ทันสื่อนำไปเผยแพร่สื่อก็ควรจะ เลิกบ้าบอตามงานอีเป็นข่าวกระแสอะไรอะ ซึ่งมันไร้สาระมากนะสื่อพาประชาชนไป ไปจมปลักอยู่กับไอ้ข่าวน้ำเน่าบ้าๆบอๆเถียงกันถามกันถามถามปัญหาเหมือนรายการอะถาม ถามไปได้มาอีกคนตอบ เป็นมาตราเลยสามวาสองศอกแล้วมันจะรู้เรื่องไหม <laughs> ไอ้คนถามนักจัดรายการก็ไม่รู้หลักวิชาว่า ประเทศไทยมันทำหลักวิชาที่ผิดอยู่ไปถามยังไงมันก็ไม่ได้คำตอบไม่รู้เรื่องก็เฉยๆไปเรื่อย มันเป็นอยู่แล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ไอ้ตรงๆนะมันไม่ได้รับเอาไปแก้ เพราะไม่เคารพหลักวิชา กันทั้งหมดทั้งประเทศเลยไม่รู้หลักอันไหนถูก นะครับ ก็ต้อง อันนี้แหละมันจึงต้องมาต้อง มาประกาศตัวเลยประกาศตัวเลยเป็น ผู้นำก้าวหน้าสูงสุดและใช้หลักวิชาที่ถูกในการสร้างประเทศไทยใหม่ ก็บอกให้ชัดตรงๆนี้เลย นะฮะ เอาละ มาเข้าต่อตรงที่ว่า เงินมาจากไหนมาจากสี่ที่ อันแรกขาย ธงธรรมาธิปไตยนะฮะ ซึ่งจะติดเป็นหมวก เป็นแมสเป็นเสื้อเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ ธงเหล่านี้ก็จะต้องไปยังตำบลทุกๆตำบลต้องติด ทุกตำบลสั่งซื้อแล้วก็ แจกไปยังหมู่บ้านก็ติด นะครับ คือการกู้ชาติของพระเจ้าตาก สองเรียกว่าพระเจ้าตากสองกันในยุค เอ ไอ เนี่ย รวบรวมเหมือนกันแต่ไม่ไม่ใช่รวบรวมไพร่พล ถือมีดดาบไม่ใช่นะ แต่เป็นการรวบรวม เสียงเสียงโหวตเพราะยุคสมัยนี้ศัตรูของเราไม่ใช่คนถือมีดดาบเข้ามาบุกพื้นที่ แต่เป็นตัวระบบระบอบ มันไม่มีตัวตนมันเป็นตัวระบบระบอบเพราะนั้นมีดาบไม่ได้ใช้ ใช้อย่างเดียวคือเสียงเสียงโหวต ไอ้เสียงโหวตนี่แหละครับ มันก็โหวตกันตั้งแต่ในบ้านมายังหมู่บ้านจากหมู่บ้านไปยังตำบลผมก็กำหนดให้ตำบลแล้วกันเป็นที่ อ่าที่จะ เปลี่ยนตัวเองใหม่จากเป็นแค่การปกครองท้องถิ่นนะการปกครองท้องถิ่น ก็พลิกตัวเองสมัยกลายเป็นปกครองระดับชาติเลยเพราะว่า ระบบระบอบใหม่ที่ผมแบบเนี่ยมันไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมือง นะไม่มี ผู้ไปกินอำนาจแห่งรัฐอีกต่อไปแล้วพูดง่ายมันว่างอยู่ไม่มีใครไป ใช้อำนาจรัฐตรงนั้นว่างอยู่ดังนั้นไอ้ที่มันมีอยู่ดำรงอยู่ก็คือ พวกการปกครองท้องถิ่นมันมีอยู่ซึ่งเขาจะจัดให้มีการปกครองท้องถิ่นเนี่ยปลายปีเนี้ย ปลายปีเนี้ยเพราะฉะนั้นแทนที่จะแทนที่จะไปปกครองท้องถิ่น เหมือนเดิมอยู่ในระบบเก่า ซึ่งมันย่อส่วนจากระดับชาติซึ่งมันเลวทรามต่ำช้าการปกครองบ้านเมืองของไทยนะระดับชาติเนี่ยมันเลวทรามและต่ำช้า มาย่อลงสู่หมู่บ้านหมู่บ้านกันเละเลยครับแตกกันเป็นเสี่ยงๆ หมู่บ้านเคยอยู่สงบสุขก็ไม่สงบแตกกันหมดเลย <laughs> เนี่ยคือสิ่งที่ผิดดังนั้น ระดับล่าง พวกอปททั้งหลายก็ต้องคิดเป็นแล้วว่าเออ ให้มันจบยุคไปสักทีหมดยุคหมดสมัยนะเพราะประเทศไทยมันประเทศปลอมมันใช้อะไรผิดๆระบบผิดเพี้ยนขัดยงขัดแย้งกันหมดอย่างอบจเงี้ยอบตเงี้ยเป็นสิ่งที่ผิดก็ดันทะลึ่งให้มีอยู่ เพราะฉะนั้น อย่าอยู่เลย <laughs> เพราะมันผิดไง มันซ้ำซ้อนกัน เพราะนั้นก็เปลี่ยนพลิกตัวเองเสียมาเป็นองค์การองค์การใหม่เลยเรียกว่า องค์การ ตำบลมหาอำนาจ หรือองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจ ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าตอนแรกผมตั้งเป็นองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจนะ อ่า เอาเป็นตำบลแล้วกันเพราะว่าเขาจัดไอ้รูปแบบของหมู่บ้านนั้นมันรวมศูนย์กันที่ตำบลอยู่แล้ว แล้วมันก็จัดให้มี องค์การปกครองท้องถิ่นอบทอยู่แล้วก็เพียงแค่อบทพลิก พลิกตัวนั่นเองนะครับ พลิกตัวมาสั่งซื้อนะธง ทุกตำบลสั่งซื้อทุกหมู่บ้าน ติดตั้งแล้วทุกหมู่บ้าน ส่งตัวแทนไปที่วัดเพื่อทำการอัญเชิญ แนวทางปกครองธรรมาธิปไตยของพระเจ้ามาใช้โดยมีธง รับการอัญเชิญนั้นนะ รับทราบการอัญเชิญครั้งนี้นะ เพราะฉะนั้นธงก็จะเป็น เป็นตัวแทนอ่ะ นะเป็นตัวแทนนั่นเองที่ ได้มาจากแนวทางของพระพุทธเจ้าเลยการปกครองธรรมาธิปไตยนั่นเองก็นำไปติดอย่าง ตำบลหมู่บ้านทุกๆหมู่บ้านก็ติดธงนั่นเอง ทีนี้ติดธงมันก็ต้องมีผังไปด้วยเพื่ออธิบายว่าเป็นยังไงซึ่งผม ก็อธิบายผังการปกครองแบบใหม่ไปแล้ว ซึ่งผังก็จะอธิบายทั้งเหตุที่เราผิดพลาดปกครองผิดเขาจะผิดมาอย่างไรเพราะว่า คนยังฝังอยู่ในระบบระบบเก่านั้นก็ต้องดูผังเก่าให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วมันจะเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยนะครับ เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนี่แหละครับมันจะทำให้พลิกเปลี่ยนไปหมดเลย <laughs> พอเป็นโสดาบันแล้วมัน พลิกเปลี่ยนหมดเลยนะครับเกมเปลี่ยนเกมเชงอยู่ตรงนี้เองเพราะว่าโสดาบันมีคุณสมบัติ อ่าสามประการนะครับหนึ่งรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรา เมื่อรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ต่างกับเรารู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยนั่นเองอันเดียวกันคือประเทศไทยตัวปลอมประเทศไทยตัวจริงยังไม่เกิด เพราะว่าคณะราษฎรเปลี่ยนการปกครองมาวันที่ยี่สิบสี่แล้ว ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับเขาทำไม่สำเร็จ เพราะคณะเขาเองก็ล้มกันเองแย่งชิงกันเองในสุดก็ ไล่ล่าฆ่าฟันกันนะแตกแยกกัน แล้วก็รีบปกครองก็เลยใช้สูตร นิติรัฐเขียนรัฐธรรมนูญด่วนแล้วปกครองทันทีโดยไม่ได้ทำข้อหนึ่งสองสามสี่ตามหลักประชาธิปไตยต้องทำข้อหนึ่งสองสามสี่นะฮะ แต่นี่ไม่ทำเลยอ่ะไม่ทำมันก็ทำไง เมื่อไม่ทำมันก็เป็นเผด็จการนะครับเพราะว่า เมื่อคุณใช้นิติรัฐปุ๊บเนี่ยรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญมันจะกลายเป็น รัฐธรรมนูญของเผด็จการเพราะว่าการจะรีบเขียนสั่งไว้ทุกอย่างเพื่อจะปกครองประชาชนไง โดยประชาชนไม่มีส่วน เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงปกครองโดยโดยเผด็จการมาตั้งแต่นั่นแหละสองสี่เจ็ดห้าเพราะ ทุกๆคณะที่ได้อำนาจก็จะรีบปกครองรีบเขียนรีบสั่งให้ตัวเองปกครองได้อย่างสะดวก กลายเป็นผู้คุมหมดประชาชนไม่มีสิทธิ์ นั่นแหละจึงเป็นประเทศประชาธิปไตยมาจนถึงบัดนี้สืบทอดกันมาถึงบัดนี้ดังนั้น พอมาถึงยุค เอ ไอ นี้มันยุค disruption ไงมันมัน disruption หมดของเก่าเพราะฉะนั้นประเทศไทยที่เคยสืบวัฒนธรรมผิดๆกันมาก็ต้องทิ้งหมด นั่นเอง นะด้วยเหตุนี้จึงต้องนั่งดูคลิป ของผม เพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรซึ่งมีคุณสมบัติสามอย่างอันที่หนึ่งคือรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราก็รู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศไทยปลอมนั่นเองเป็นประเทศเผด็จการไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเลย แล้วก็คุณสมบัติที่สองก็คือ เป็นผู้ไม่ลังเลสงสัยดังนั้นงานที่ผมนำเสนอผมบอกอยู่แล้วว่า เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดนำหลักวิชาที่ถูกต้องถูกหลักวิชามาใช้เพื่อสร้างชาติไทยมหาอำนาจตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา พระพุทธโฆษาจารย์ลำไยก็ลิขิตไว้ให้แล้วว่าประเทศไทย จะมีเมืองใหม่หลังจากอยุธยาล่มสลายเพราะอยุธยาก็จะล่มสลายอยู่แล้วพอล่มสลายจะเกิดราชธานีใหม่นะฮะเมื่อเกิดราชธานีใหม่ ก็เป็นกรุงธนแล้วก็มาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็จะมีกษัตริย์ไปถึงเก้ารัชกาลที่กษัตริย์ต้องแก้ปัญหาต้องแก้ปัญหานะฮะก็แก้ปัญหามาตลอดถึงเก้ารัชกาล แต่พอถึงรัชกาลสี่ไม่ต้องละแล้วไม่ต้องมาแก้ปัญหาเลยแต่จะกลายเป็นปวงประชาชนมหาชน นำพาไปเองแก้ปัญหาประเทศเองแล้วประเทศจะเข้าสู่โหมดเจริญยิ่งใหญ่เลยนะครับเจริญยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจเลย นั่นเรามาถึงรอยต่อตรงนี้แล้วเรามาถึงจุดตรงนี้แล้ว นะในยุครสิบแล้วเราเข้ามาแล้ว คือเมื่อยุครสิบ มาถึงไม่ใช่ว่า พรุ่งนี้พอท่านเป็นมหากษัตริย์แล้วประเทศเปลี่ยนเลยไม่ใช่มันก็ค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวเพราะของเก่ามันยังมีอยู่ อำนาจฐานอำนาจอะไรมันก็ยังฝังตัวอยู่ในระบบ ระบอบและวัฒนธรรมเก่าๆมันยังมีอยู่มันต้องค่อยๆปลดค่อยๆปลดไปทีละเปราะทีละเปราะ อ่าเพราะนั้นก็เนี่ยไงมันก็ค่อยปลดไปเรื่อยทีละเปราะทีละเปราะจนกระทั่ง มาถึงตรงนี้แล้วก็เปราะใหญ่ละอ่าเปราะใหญ่เลย นะคือ รัฐบาลไม่มีต่อไปคือปราบห้าก๊กเอาใช้สูตรพระเจ้าตากสองปราบทีเดียวห้าก๊กเลยเพื่อสร้างรัฐธานีใหม่ อ่ามันต้องผ่านกระบวนการ ยุคยุคหนึ่งเพื่อ เปลี่ยนแปลงจากยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่นะ ก็ เสียงมอไซค์วัยรุ่น <laughs> อันนี้แหละฮะที่ ขบวนการกู้ชาติประชาธิปไตยสองเลยเกิดขึ้นมานะครับที่พอเกิดมายุคนี้ มันเป็นยุคที่ผู้หญิงผู้ชายทันสมัยเท่าเทียมกันแล้วทุกอย่างมันเป็น ยุค ผมเป็นผู้กำหนดเองว่าเปลี่ยนยุคการปกครองให้เป็นยุคของมนุษยชาติใช้หลักมนุษยธรรมปกครองอ่าต่อไปนี้มนุษยชาติ ซึ่งปกครองด้วยระบอบ ระบอบตะกะตะกามระบบตะกะตะกามมันคือระบอบทุนนิยมอ่ะมันเอาแต่กำไรอย่างเดียวไม่สนใจประชาชนจะมีศักดิ์ศรีอย่างไรอยู่อย่างไรธรรมชาติจะเสียหายอย่างไรไม่สนใจ จนกระทั่งภัยพิบัติก็เริ่มมากขึ้น นะนั่นคือระบบทุนนิยมมันทำอย่างนี้มันสามานเพราะมัน มันไม่ได้ที่สามานนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไปใส่ความว่ามันแต่มันเป็นของมันอยู่แล้วมันมันมีหน้าที่สามานเพียงแต่เราไม่รู้เองอะระบบทุนนิยมมีหน้าที่สามาน นะฮะดังนั้น มันก็ควรจะหมดยุคมันโดยผมกำหนดนี่แหละ อ่าผมเป็นผู้มาปฏิวัติ จึง บอกตำแหน่งตัวตนว่าเป็นนักปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนยุคสมัยนะเป็นนักปฏิวัติเพื่อมาเปลี่ยนยุคสมัยไม่ใช่ปฏิวัติประเทศแค่ระบบระบอบนะมันใหญ่กว่าระบบระบอบการปกครองอีกแต่เป็นการเปลี่ยนยุคสมัย ของมนุษยชาติที่ปกครองด้วยระบบตะกาตะกามาตั้งนาน คราวนี้ถึงเวลาเปลี่ยนยุคสมัยโดยใช้หลักมนุษยธรรมเอามาปกครอง ซึ่งหลักมนุษยธรรมนั้นจะเข้าไปอยู่ในระบบธรรมาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งเอาความถูกต้อง ประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ซึ่งเป็นทางสายกลางนั่นแหละมันก็ถูกบรรจุเข้าไปใน ระบอบ เอ้ระบอบธรรมาธิปไตยอ่า เมื่อบรรจุเข้าไปแล้ว มาประกาศใช้